เฮ้ยนี่ใส่ผักชีเข้าไปด้วย
ใส่ผักชีเข้าไปด้วยครับ
<laughs> ไอติมถั่วตัดนะครับอยู่ที่ตลาดจ๊อดแฟร์เราเคยกินไหม
ไม่เคยครั้งแรกเนี่ย
เหรอ
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยแบบไต้หวันเหรอ
เป็นสูตรไต้หวันเลยครับผม
เฮ้ยลอง
แต่ว่าเรามาดัดแปลงนะครับแป้งใบเตยเราจะเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่เป็นแป้งใบเตย
อ๋อนี่ไงแบบนี้เหรอ
ถูกต้องครับ
อันนี้เรามาเจอไอติมถั่วตัดนะครับอยู่ที่ตลาดจ๊อดแฟร์
นี่ บูจิเนโกะชื่อร้านเหรอคะ
เดี๋ยวมาลองกิน
ใช่ครับผม
บูจิเนโกะค่ะ
เราเคยกินไหม
ไม่เคยครั้งแรกเนี่ย
เหรอ
มาลองดูวิธีการทำพี่เขา
ต้องใส่ก่อนเลยเดี๋ยวต้องเพื่ออนามัยต้อง
ไอติมถั่วตัดผักชีไต้หวัน
อ๋อมันใส่ผักชีด้วยเหรอ
ใส่ผักชีด้วยเลยครับ
อ๋อนี่ไงเป็นวิธีทำ
นี่ครับ
โอ้
ใส่ถั่วโอ้
เฮ้ยมันใช้แป้งไอ้นี่เลยแป้งโรตี
ใช่ครับเป็น ใบเตยครับเพราะปกติทางไต้หวันเนี่ยเขาไม่มีแป้งใบเตยนะครับ
อ๋อ
เราเอาใจคนไทยครับผม
เรามา mix มาประยุกต์ให้เข้ากับไทยใช่ไหมคะ
บูชิเนโกะแมวขาวดำ
นี่ได้ไอติม3ก้อนจุกๆเลย
เฮ้ย60 บาทเฮ้ยนี่ใส่ผักชีเข้าไปด้วย
ใส่ผักชีเข้าไปด้วยครับ
เอ้
เพิ่งเคยไอติมกินไอติมกับผักชี
ใช่
<laughs>
เพิ่งเคยกิน
เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็เราก็จะ
อ๋อนี่เขาจะห่ออย่างนี้
ไม่ได้กินไอติมถั่วตัดมานานมากแล้วมาเจอร้านนี้ที่จ๊อดแฟร์พอดีจัดมาเลยร้านนี้เขาใช้แป้งใบเตยที่ฉันสั่งไปคือไอติมนะไม่ใช่โรตี
อุ๊ยน่ากิน
ก็ต้องใส่ถั่วตัด
โอ้ย
ละเอียดกำลังดีแล้วก็มีกลิ่น
ปกติมันมีสองรสครับ
เอาได้อย่าไปฝั่งนี้ให้พี่เขาสั่งฝั่งนู้น
โอเคเราสามารถเลือกไอติมได้3ลูก
อ๋อนี่ไงเขาจะหั่นให้
หั่นครับเพื่อความสวยงามนะ
อุ้ยน่ากินเลยอย่างเงี้ย
ให้สวยๆโดยการเก็บข้างแล้วก็กลิ้ง
อะไรนะคะ
เมื่อเข้าที่แล้วก็ทำการหั่นครึ่งแบบเฉียงเพื่อความสวยงามในที่สุดชิ้นแรกก็มาแล้วน่ากินมากให้ไปก่อน
ขอบคุณค่ะ
ส่วนชิ้นนี้ของฉัน
นี่
มากดีใจที่เขาทำ
อ๋อมี2ชิ้น
<laughs> ไม่รู้จะเอามือไหนเลย
ขอบคุณค่ะ
นี่
ได้มาแล้ว
เขาเรียกอะไรนะ
ไอติมบูจิเนโกะไอติมถั่วตัด
ไอติมถั่วตัด
ผักชี นี่อุ้ยดูน่ากินมากเลยค่ะทุกคน มีเขาใส่แบบแป้งโรตีนะคะทุกคนนี่ให้ดูแล้วก็โรยด้วยถั่วนะคะ มีผักชีด้วย
แล้วก็แป้งก็จะเป็นอะไรนะแป้งโรตี
แป้งโรตี ทำไมมันเข้ากันอ่ะมีความแบบหอมผักชีด้วยนะแล้วก็แป้งเขานุ่มด้วย ลุงอร่อยเนี่ย
เดี๋ยวลองชิมเดี๋ยวมาดึงหาที่วางก่อน
นี่มา
มา
เนี่ยคนละชิ้น
อันนี้เฮ้ยข้างในมันเป็น
เราชอบในความหอมผักชีมากเลยอ่ะแล้วมันเข้ากันมากเลยนะแบบแป้งถั่วตัดแล้วก็ไอศครีมเข้ากันมาก
เดี๋ยวให้ดูอันนี้เป็นข้างในของมันนะก็จะมีถั่วตัด
ไม่คิดว่าไอศครีมมันจะเข้ากันกับผักชี อร่อย
มีรสกะทิด้วยเหรอครับ อ๋อแต่วันนี้มันหมดใช่ไหมหมด
อ๋อ
อ๋อ
รอบหน้ามาลอง
signature เราเป็นเผือกอยู่แล้วค่ะ
แต่อันนี้อร่อยมากเลยค่ะ มันหอมถั่วแล้วก็แบบกินกับผักชีมันเข้ากันเฉยเลยอ่ะ
นี่ๆให้ดูมันจะเป็นอย่างนี้ เขาม้วนมาเหมือนเครปเย็นนะ
เฮ้ยแต่มันอร่อยมันเข้ากันนะลุงนะ
ใครเคยกินบ้างคอมเมนต์หน่อยเดี๋ยวมาลองกินดู
มันเข้ากันมากเลยเนาะ
กินกับผักชีอร่อย
มันอร่อย
ขายดีมาก60 บาท